ณ เมืองสีพี มีกษัตริย์นามว่าพระเจ้ากรุงสัญชัยและพระนางผุสดี มีพระโอรสชื่อพระเวสสันดร ทรงมีพระอุปนิสัยคือทรงโปรดการบริจาคทาน เมื่อมีพระชนมายุ 16 พรรษา ก็ได้เสวยราชสมบัติและอภิเษกกับพระนางมัทรี มีพระราชโอรสและพระราชธิดาคือ พระชาลีกุมารและพระกัณหากุมารี ครั้งหนึ่งพระเวสสันดรได้ทรงบริจาคช้างปัจจัยนาเคนทร์ให้กับทูตของกลิงคราช ชาวเมืองสีพีต่างไม่พอใจ จึงมาชุมนุมร้องทุกข์ให้เนรเทศพระเวสสันดรออกจากเมืองไป พระเวสสันดร พระนางมัทรี พระชาลี และพระกัณหา ก็ได้เสด็จออกนอกเมือง ระหว่างทางได้ให้พระราชรถแก่พราหมณ์ แล้วทุกพระองค์ก็ได้เสด็จโดยพระบาทเดินมุ่งหน้าเข้าป่า จนกระทั่งถึงสระบัวใหญ่ที่เขาวงกต
กล่าวถึงพราหมณ์เฒ่าผู้หนึ่ง นามว่าชูชก อาศัยอยู่ในหมู่บ้านทุนวิท เป็นนักขอทานที่เชี่ยวชาญ ชูชกได้นำทรัพย์จำนวนหนึ่งไปฝากไว้กับสหายพราหมณ์ผัวเมียคู่หนึ่ง แล้วเที่ยวขอทานต่อไปอีก ต่อมาพราหมณ์ผัวเมียคู่นั้นได้เอาทรัพย์ของชูชกไปใช้สอยจนสิ้น ครั้นชูชกกลับมาขอทรัพย์คืนก็ขัดสนจนใจ ไม่สามารถจะหามาใช้ได้
ในเมื่อข้าทำผิดหยิบยกเอาเงินที่เจ้ามาฝากไว้ไปใช้จนสิ้น ทั้งชีวิตข้าก็มีเพียงลูกสาว ข้ายกให้เจ้า จะเอาไปเลี้ยงเป็นลูกหรือเมียก็สุดแล้วแต่เจ้าเถิด
ลูกสาวงั้นเหรอดีดีดี
ชูชกได้พานางอมิตดาไปอยู่หมู่บ้านทุนวิทด้วยกัน พราหมณ์หนุ่มๆเห็นนางปรนนิบัติกับชูชกเป็นอย่างดีก็เดือดใจ พาลทุบตีเมียๆของตนให้เอาอย่างนางอมิตดา เหล่านางพราหมณ์ต่างพากันโกรธแค้น พอเห็นนางอมิตดามาตักน้ำที่ท่า ก็รุมกลั่นแกล้งเย้ยหยันจนนางต้องหนีกลับบ้าน ชูชกเห็นนางวิ่งร้องไห้กลับมาจึงถามเหตุ
อ้าวเป็นอะไรมาหรืออมิตดาเมียรัก
ข้าโดนนางพรำในหมู่บ้านกลั่นแกล้ง ต่อไปนี้ข้าไม่กล้าออกไปตักน้ำหรือทำงานอีกเลย
ไม่เป็นไรนะน้อง เดี๋ยวพี่ทำเอง เจ้าไม่ต้องทำหรอก
ไม่ได้ แม่จ๋าบอกข้าไว้ ว่าถ้าข้าออกเรือไปแล้ว อย่าให้สามีปฏิบัติข้าต้องคอยปฏิบัติสามีเอง
แล้วจะให้ข้าทำอย่างไรเล่า
เทพยดาดลใจให้อมิตดารู้เรื่องราวของพระเวสสันดรเพื่อให้บุตรทานบริจาค
ถ้ารักและเป็นห่วงข้าจริง พี่ก็ไปหาบริวารชายหญิงมารับใช้ข้าสิ
แต่ว่าข้าเป็นแค่ขอทาน จะไปหาบริวารชายหญิงมาจากไหนกัน
ที่เขาวงกตพระเวสสันดรฝักใฝ่ในการทำทาน พี่จงไปขอกัณหาชาลี พระโอรสบุตรธิดามาเป็นข้าบริวารรับใช้ข้า มิเช่นนั้นข้าจะกลับบ้านไปอยู่กับพ่อจ๋าแม่จ๋า
ได้จ้ะน้อง เพื่อนน้องพี่ทำได้หมดแหละ
จากนั้นชูชกก็ออกเดินทางตามหาเขาวงกต ก็ได้ไปพบกับพรานเจตบุตรที่เลี้ยงสุนัขติดตาม ชูชกใช้กลอุบายล่อลวงพรานเจตบุตรว่าตนเป็นราชทูตจากเมืองหลวงมาเยี่ยมเยียนพระเวสสันดร พรานเจตบุตรจึงชี้ทางสู่อาสมของจุตฤษีแก่ชูชก เพื่อบอกทางไปที่พำนักของพระเวสสันดร
กราบนมัสการพระคุณเจ้า
จำเริญจำเริญ เป็นไงมาไง
ข้ามีชื่อว่าชูชก
ถ้าเป็นเช่นนั้น ข้าจะบอกทางให้แก่เจ้า แต่นี่ก็จะมืดค่ำเสียแล้ว พักที่นี่ก่อนเถิด แล้ววันพรุ่งค่อยออกเดินทาง
พระคุณนี้ข้าจะไม่ลืมอีกเลย
พระนางมัทรีฝันร้ายเหมือนบอกเหตุแห่งการพลัดพราก จึงไปเข้าเฝ้าพระเวสสันดรเพื่อถามเหตุ
มัทรี เราจะไม่มาหากันในยามดึก เจ้าจำสัญญาของเราไม่ได้หรือ
มิได้เพคะ หม่อมฉันร้อนใจจากฝันร้ายของหม่อมฉัน
บอกความฝันของเจ้ามาเถิด
มีบุรุษกำยำถือดาบอันแหลมคม แหวกหทัยของหม่อมฉันและควักเอาดวงใจหนีไป พระองค์ทรงโปรดทำนายความฝันของหม่อมฉันด้วยเถิดเพคะ
พระเวสสันดรได้รับฟังพระสุบินของพระนางมัทรีก็รู้ได้ทันทีว่าพรุ่งนี้จะมียาจกมาขอพระลูกเจ้าทั้งสอง
ไม่มีอะไรหรอกมัทรี เจ้าเคยอยู่ในที่ที่สุขสบาย พอมาอยู่ในอาสมที่กันดาร จิตเจ้าจึงปรุงแต่งไปเอง อย่าตกใจไปเลย
เพคะ ชาลี อย่าพาน้องไปเล่นไกลนะลูก
เพคะเสด็จแม่
กัณหา เจ้าเป็นน้อง จงเชื่อฟังพี่ของเจ้านะ และแม่จะรีบกลับมา เพคะ
ชูชกออกเดินทางตามที่ฤาษีได้บอกไว้ ตรงหน้าของชายเฒ่า คือร่างกายของชายหนุ่มรูปงามที่กำลังนั่งสมาธิบำเพ็ญเพียรอยู่ ทำให้ชูชกรู้ได้ทันทีว่านี่แหละคือบุคคลที่เขาตามหา
ขอถวายพระพร ข้าพเจ้ามีนามว่าชูชก
ท่านพราหมณ์ หมายจะมาขอพระโอรสธิดาหรือ
ใช่แล้ว ข้าจะมาขอพระราชกุมารทั้งสองไปเป็นข้าทาสบริวาร ขอทรงท่าน ทรงมอบ พระราชกุมารทั้งสองให้ข้าด้วย
ย่อมได้ เรายินดี
ขอบพระคุณท่านมาก แล้วพระองค์ทั้งสองอยู่ที่ไหนกันล่ะ
กัณหา ชาลี ชาลี ออกมาเถอะลูก
เพคะเสด็จพ่อ
ขอรับเสด็จพ่อ มีอะไรหรือท่านพ่อ
พ่อได้บริจาคพวกเจ้าให้เป็นบุตรทานแก่พราหมณ์เฒ่าผู้หนึ่ง
ถ้าเป็นพระประสงค์ของท่านพ่อ ลูกก็ยอม
ชูชกใช้เชือกมัดข้อมือพระราชกุมารทั้งสอง แล้วใช้กำลังดึงลากทั้งสองพระองค์ออกจากอาศรม
ขณะที่อยู่ในป่า พระนางมัทรีพบว่าธรรมชาติผิดปกติไปจากที่เคยพบเห็น เช่นต้นไม้ที่เคยมีผลก็กลายเป็นต้นที่มีแต่ดอก ต้นที่เคยมีกิ่งโน้มลงมาให้พอเก็บผลไม้ได้ง่าย ก็กลับกลายเป็นต้นตรงสูง เก็บผลไม้ไม่ถึง ขอบฟ้าเป็นสีเหลืองให้รู้สึกหวาดหวั่น จนคล้อยเย็นจึงเดินทางกลับอาศรม กล่าวถึงพญาสัตว์ทั้งสามคือ ราชสีห์ เสือโคร่ง และเสือเหลือง เป็นเทวดาแปลงกายมาขวางทางไม่ให้เสด็จกลับอาศรม พระนางมัทรีไม่รู้จะทำอย่างไร จึงยกมือไหว้อ้อนวอนขอให้สัตว์หิมพานต์ทั้งสามเปิดทางให้ตน ข้าแต่พญาสัตว์ในหิมเวศ ข้าชื่อมัทรี เป็นมเหสีแห่งพระเวสสันดรราชฤๅษี ข้าได้ติดตามมาถวายปรนนิบัติพร้อมด้วยพระราชโอรสธิดา พระชาลีกัณหา ขณะนี้เวลาก็ใกล้ค่ำแล้ว ได้โปรดทรงเมตตาหลีกทางให้ข้ากลับไปยังอาศรมด้วยเถิด เมื่อกลับถึงอาศรมไม่พบโอรสทั้งสอง จึงได้ไปถามกับพระสวามี พระเวสสันดรออกอุบายกล่าวหาว่านางนอกใจเพื่อกันความโศกเศร้าเสียใจที่หาลูกๆไม่พบ
ลูกๆเล่นอยู่ที่ใดเพคะ โถพระองค์ ได้โปรดบอกหม่อมฉันเถิด ลูกๆเล่นกันอยู่ที่ใดเพคะ
มัทรี เจ้ากลับมาจวนค่ำมาป่านนี้ ยังจะมาเอะอะโวยวายหาลูกอีกเหรอ ถ้าห่วงลูกจริง ทำไมไม่รีบกลับมาล่ะ คงจะเดินชมนกชมไม้สารพัดที่จะมี พอกลับมาก็ทำเสแสร้งว่าลูกหาย เจ้าคิดว่าไม่มีใครรู้ทันหรอ
เพคะ ด้วยหม่อมฉันกลับมาช้า เพราะครานี้ผลไม้ในป่าหาได้ยาก ระหว่างทางกลับก็มีเสือมาขวางทาง พอสิ้นแสงตะวันจึงได้คลาเคลื่อน หาได้เป็นเช่นที่พระองค์กล่าวไม่ หม่อมฉันตามเสด็จพระองค์อยู่ในป่าปรนนิบัติรับใช้ ในเมื่อพระองค์ไม่ทรงกรุณา หม่อมฉันมัทรี ขอทูลลาไปตามหาพระลูกทั้งสองเพคะ ชาลี กัณหา ลูกอยู่ที่ไหน ลูกอยู่ที่ไหน พระนางมัทรีจึงออกเที่ยวหาโอรสตลอดทั้งคืน ทรงคร่ำครวญหาลูกจนสิ้นสติไปในรุ่งเช้าต่อเบื้องพระพักตร์ของพระเวสสันดร
มัทรี
พระลูกรักทั้งสองไปอยู่ที่ใดเพคะ
มัทรี ขอให้เธอทำใจดีๆ มีเมตตาเข้าไว้ สองกุมารชาลีและกัณหา พี่ได้บริจาคเป็นทานให้พราหมณ์เฒ่าตั้งแต่วันวานนี้แล้ว
โธ่ ชาลี กัณหา
ขอจงอย่าโศกศัลย์ ตั้งจิตสมณะเข้าใจในกุศลและเจตนา ศรัทธาในทานบารมี พี่เกรงว่าเจ้ากลับมาจากป่ายังเหนื่อย หากเล่าให้ฟังความร้อน เจ้าอาจเป็นอันตรายได้ มัทรี ขอจงร่วมอนุโมทนาในการนี้ด้วย
หม่อมฉันขออนุโมทนาสาธุ ขอให้น้ำพระทัยของพระองค์จงผ่องแผ้วบริบูรณ์ สู่พระโพธิญาณที่มุ่งหวังดังประสงค์เทอญ
ใช่แล้ว เออข้าว่าวันเนี้ยไม่เสร็จแน่ๆแหละเสียงรถก็ดังเหลือเกิน แดดก็ไม่มี ข้าว่าข้าน่าจะไม่ได้ <laughs> ได้หรือไม่ ตอบมา
บ่ได้
ไม่ได้งั้นหรือกลับวังกันเถอะ
ลืมกดอัด
อ้าว
แย่ละ ไปเอาใหม่
อย่าเดินเร็วหน่อยดิ
ชาลี อย่าพาน้องไปเล่นไกลนะ
อุ้ยวิดีโออะ